นี่ไง
นี่ไงใครนี่
เห็นไหม อืม
เฮ้ยไปดูสิ
เห็นไหม
ไหนไปดูสินี่ใครนี่ใคร
เดินมาดู
ไปดูไปดู ไปดู ใครใคร
ใครอะ
ชี้หน่อยชี้หน่อย
นี่
นี่ใครนี่ใครนี่
นี่เสื้อเหลืองๆนี่นะ
ใครอะ
ไป ไป
ไปแล้ว
เป็นเงินสด
อุ้ยให้ด้วย
ไอ้ดึง
อ้าวเอาคืนแล้ว
อะไร เอาให้เหรอลูกชอบเอามาแย่นะ
เออ โอเค ขอ อ้าวเอาไปแล้ว อะไรวะ อีหยังวะ
นี่นี่ตีเลยตีกล้องเลยตีกล้อง
เอาไปถ่ายเองไป
เอาไปเล่นไปเอาไปเล่น
เล่นเอง อ่ะ อืม อ่ะเล่นเองอ่ะ จิ้มหน้าตัวเองอ่ะ อันนะอันนะ เออขูดแรงๆลูกขูดแรงๆ
โยนทิ้งเลย
อันนี้
โยนทิ้งเลยเครื่องนี้
เออ นั่นแหละถูกต้องแล้วลูก อ่ะลูกอ่ะอ่ะให้ อ่ะ
แต่งตัวเหมือนผู้ชายเลย ไปไหน จะมืดอะ
อ่ะเห็นไหม
คนแต่ง ไม่เบบีแบบแองเจิลเลยอ่ะ
สภาพตลาดของปัจจุบันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อครับ คือถ้าดูใน time frame day เนี่ยมันจะไม่ชัด แต่ถ้าเกิดเราย่อยดูใน time frame เล็กจะเห็นเลยนะว่า เขาอยู่ในโซนนะครับหนึ่งสี่สามศูนย์จนไปถึงหนึ่งสี่ห้าห้าผมยกให้ไปจนถึงหนึ่งสี่หกศูนย์เลยนะก็คือประมาณสามสิบจุดแกว่งอยู่ในโซนนี้ซึ่งวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมครับเราบอกว่าถ้าเกิดเขาสามารถที่จะยืน ให้ได้สักหนึ่งสี่ห้าห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ได้ ก็จะกลับตัวใน time frame ห้าทีเลยแต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถยืนได้นะเปิดมาตอนเช้าถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ทิ้งอย่างเดียวใช้คำนี้นะเพราะว่ามันไม่ดีดเลยนะครับทำได้ดีที่สุดคือการพักตัวออกข้างใน time frame ห้าทีเท่านั้นเอง แล้วช่วงบ่ายมาก็ทิ้งลงต่ออาจจะมีแรงซื้อกลับมาในช่วงท้ายๆบ้างเล็กน้อยในลักษณะนี้นะครับถ้าอยู่ในโซนแนวรับมันก็จะดีดขึ้นโซนแนวรับก็คือหนึ่งสี่สามศูนย์ หนึ่งสี่สามห้าแถวๆนี้ ถ้าเกิดอยู่ในโซนแนวต้าน มันก็จะผลักลง โซนแนวต้านก็คือ หนึ่งสี่ห้าห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับ ทีนี้ก็จนกว่าว่าเขาจะเลือกทาง โดยปกติเลยเซ็ตก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะจบเร็วก็ได้ ก็เหมือนคราวที่แล้วที่เราคุยลักษณะนี้ว่าเฮ้ยกว่ามันจะเลือกข้างเนี่ยมันน่าจะกินระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ซึ่งตรงนี้มันแค่ประมาณ สี่ วัน นะครับ อยู่ในแนวรับ สี่ วันแล้วก็หลุดต่อลงไปเลย ซึ่งผมก็มองนะมันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าออกข้างนานๆน่ะเอาจริงๆนะมันทรมานใจมากกว่า คือถ้าจะ ปิดลบ จะลงต่ำก็ก็ลงไปเลย มันก็จะได้จบนึกออกไหมคือมันไม่ได้แบบว่าลงต่ำได้อย่างเดียวไง แต่ถ้าแบบโอ้ยไซส์ออกข้างไซส์อยู่นั่นแหละกว่าจะจบไม่จบสักทีนะครับแต่ถ้าแบบอ่ะลงไปก็จะได้จบก็หลังกลับมาก็จะกลายเป็นขาขึ้น ก็อารมณ์ก็เหมือนกับเพื่อนๆยืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยพันหกร้อยหกสิบเนี่ยแล้วมันก็ทิ้ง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  ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้เดือนหกนะฮะตรงนี้เดือนเจ็ดประมาณเดือนครึ่งนะฮะ ก็สุดท้ายก็กลับคืนขึ้นมายืนอยู่ที่เดิมเลยเห็นปะอารมณ์ประมาณนี้นะครับดัชนีมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงราคาหุ้นก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับแต่อยู่ว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรที่เราอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้รายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะฮะชุดแรก ตัวนี้วัดใจนิดหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับซิงเกอร์เนี่ยต้องบอกว่าทรงอ่ะมันไม่สวยแล้วมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ตรงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนวันที่สิบสี่เดือนเก้าเนี่ยผมยังมองว่าเฮ้ยมันมีแรงซื้อกลับมามันโอเคนะแต่เนื่องจากเขาหลุด low ลงไป สิ่งที่สังเกตเห็นเลยนะครับก็คืออ่ะเอาเอา low นี้ก่อนนะ low นี้มันหลุดครั้งที่หนึ่งนะอันนี้หลุดหลุดครั้งที่สองนะอันนี้หลุดครั้งที่สามนะ เห็นไหมแล้วก็ high เนี่ยเนี่ยเห็นไหม high ต่ำลงต่ำลงต่ำลงทุกคลื่นย่อยจะเกิด high ที่ต่ำลงซิงเกอร์จะกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อ นะซิงเกอร์จะกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อ มีการสร้างฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคือตรงนี้มันยังขึ้นไม่สุดนะครับอ่าแต่สมมติว่ามันขึ้นสุดแล้วสมมตินะผมใช้คำว่าสมมตินะ สมมติว่าตรงนี้คือ high ในรอบนี้ นะครับ สิบสามจุดสี่ ถ้าเขาสามารถ break high สิบสามจุดสี่ ได้ ตรงนั้นจะเป็นจุดกลับตัวของซิงเกอร์ แต่คิดว่าเกิดได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ารอบนี้ไม่รู้เขาจะไปสร้าง high แต่ถ้าเกิดสมมตินะสมมติสมมติว่าอยู่ดีๆรอบที่จะขึ้นไปเนี่ยเขาสามารถเบรก สิบสี่จุดเจ็ด ได้เลย ก็จะถือว่าเป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะวางแผนในโซนนี้นะถ้าเขาเล่นที่ สิบสองจุดแป ด สิบสองจุดเจ็ด ให้วาง stop loss ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า โอเคไหม ปราการด่านสุดท้าย ถ้าหลุดจบเลยฮะ เกมนี้จบนะครับ ถัดด้วยตัวทาคุนิ ทาคุนิเนี่ยเป็นเขียวแรก อย่างเงี้ยเล่นได้ มันอยู่ในโซนแนวรับด้วยนะครับ มองแนวรับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ได้ หนึ่งจุดหกหก หนึ่งจุดหกห้า ได้หมดนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะได้ด้วย แถวๆ หนึ่งจุดหกห้า มองแนวต้าน หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ อยู่ในโซนนี้ ถ้าโชคดีมากๆ อาจจะเจอ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถัดมาด้วยตัวมีนา มีนาก็มีเขียวผมมาสองเขียวแล้วนะฮะ ถ้าใครเล่นโซนนี้วาง stop loss ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอเคไหม ลุ้น หนึ่งจุดเก้า กว่าๆแต่ไม่ถึง สอง บาทแน่นอน อ่ะสำหรับรอบนี้นะ เนื่องจากมันหลุด low ลงมา อันนี้ถือว่าไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ต่อด้วยตัว กิฟ นะครับ กิฟ เนี่ยบอกตรงๆว่าไม่สวยแต่ มันอยู่ในโซนแนวรับ ถ้าจะเล่น วาง stop loss ที่ สาม บาทถ้วน นะครับสามบาทถ้วนนะ หลุดตรงเนี้ยอ่ะถ้าหลุดหลุดไส้หลุดอะไรยังพอรับได้ เพราะมันยังมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ อันนี้อันนี้อนุโลมนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ควรจะหลุด เพราะถ้าหลุดเวลาเอาเอาคืนดึงขึ้นมันจะยากนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งสอง นะครับ แนวต้านก็หวังนะ สามจุดสี่ สามจุดห้า สามจุดหก โซนนี้นะครับ เพราะว่ามันยังถือว่าเป็นกรอบสวิงของเขา เขามีโอกาสที่จะขึ้นไปในโซนนั้นได้นะครับ ต่อด้วยตัว ที คิว เอ็ม ตัวนี้เอามาเตือนละกันนะครับ เนื่องจากลักษณะของ ที คิว เอ็ม เป็นการพักแบบทิ้งตัว แล้วก็ ชุดล่าสุดเนี่ยคืออ้าวดูนะ เวลาพัก พักอย่างนี้นะ เวลาทิ้งเนี่ย อืม <laughs> พักตั้งนาน เวลาทิ้ง ทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยทิ้งทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ระวัง ไม่อยากให้รอ ถ้าเกิดหลุด สามสิบสอง บาท ต้องเพ่นนะฮะ แต่ถ้าเบรก ถ้าเบรกยืนได้ สามสิบห้า ก็ run profit กันยาวๆ โอเคไหม trigger point คือ สามสิบสอง ห้ามหลุด ถ้าหลุดต้องยอมไม่งั้น เวลาทิ้งลงอ่ะ ที คิว เอ็ม คือเขาทิ้งทิ้งกันแรงจริงๆนะครับ ต่อด้วยตัวโคโคโค โคโคโคเนี่ย สภาพจะคล้ายๆกับตัวซิงเกอร์ คือ ไม่สร้าง high ใหม่ แถมยังหลุด low เดิมนะครับ จุดตรงนี้จะล้างบาปได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถยืน สิบ บาท ไม่เอา เก้าจุดเก้าห้า หรอกนะ มันต้องยืน สิบ บาทได้ เป็นแท่งเขียวแบบภาคภูมิ ถ้ายืนไม่ได้นะ เตรียมชิบหายได้เลย เพราะว่ามันจะเกิด low ใหม่ เออเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นตรงนี้ นี่นี่นี่ถ้าจะเล่นตรงนี้นะครับ การขึ้นมารอบเนี้ย ถ้าไม่สามารถเบรกสิบ บาทได้ให้ขายทิ้งเลย โอเคไหมใครที่ตามโคโค่นะ เพราะอะไร เพราะถ้าหลุดมันจะหลุดข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นก็ stop loss ตั้งแต่ข้างบนเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่ง เอ ไฟว์ ไม่ได้ดูมาตั้งนาน แต่ เอ ไฟว์ อยู่ในโซนแนวรับแบบรับมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย รอดู volume ของวันนี้ก่อนก็ได้ คือวางแผนไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าเล่นกันเหนือ สี่จุดหนึ่งสอง เล่นได้ไม่มีปัญหา ยิ่งเหนือ สี่จุดหนึ่งแปด นี่ยิ่งดีเลยใช่ไหมแต่ถ้าเล่นต่ำกว่า สี่ บาท bye bye นะ ไม่ต้องคุยกันสำหรับ เอ ไฟว์ โอเคนะครับ แล้วก็ Index Living Mall เฮ้ย ทรงดีมาก ใครที่มองหุ้นที่จะถือระยะกลาง Index Living Mall ทำได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันคือโซนแนวรับเลย เนี่ยฮะ ตรงนี้เลยนะ คือคืออย่างนี้ เวลาขึ้นเนี่ย เห็นไหมมันเป็นหุ้นทรง A เนี่ย ขึ้นสุดลงสุด ขึ้นสุดลงสุด เวลาซื้อ คุณควรซื้อในโซนแนวรับ ไม่ใช่ <laughs> ไปซื้อโซนแนวต้านแบบนี้โอเคป่ะ เออ แล้วก็ Index Living Mall ลุ้นเบรกยี่สิบหก บาทนะครับ เพราะว่ามันเบรกมาตลอด หน้าตาดีนะ ดีกว่าหลายๆตัวข้างบน คือหลายตัวข้างบนในคลื่นย่อยมันยังยืนไม่ได้เลย แต่ตัวนี้คลื่นหลักยืนได้นะครับ ยืนเห็นไหมยืน ยืน break high มาโดยตลอดนะ แล้วก็ high ที่แบบ เบรกยากอ่ะ ยี่สิบห้า บาท มันยังเบรกได้เลย มันไปยืน ยี่สิบหก เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมลุ้นว่ามีโอกาสเหนือ ยี่สิบหก นะ แต่มันก็มาไกลแล้วนะ อ่า เพราะฉะนั้นอาจจะแบ่งขาย ถ้าถึง ยี่สิบหก ก็อาจจะแบ่งขายไปก่อนนะครับ ถัดมาคือ ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น คือภาพของ Index Living Mall เมื่อกี้แหละ แต่เป็นแบบกลับหัวยังไงวะ คือ ซี พี เอ็น เป็นการทำโล อันนี้โลที่สามในคลื่นกลางขึ้น โอ้โห ขึ้นใหญ่เลยอ่ะ เออ คือมันเป็นการทำแบบ อันนี้โลแรกใช่ไหม โลที่สอง โลที่สาม นี่คือหลุดหลุดหลุด แต่มันอยู่ในโซนแนวรับด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ได้หวังไปเกิน เจ็ดสิบ หรอก เอาแบบ หกสิบเจ็ด ก็หรูแล้ว นะ แนวรับ หกสิบสาม โอเคไหมครับ stop loss อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะ แล้วก็ตัว บี อาร์ ไอ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้สวยนะครับ แต่เอามาเล่าให้ฟังว่ามันใกล้แล้วนะฮะ มัน มันอยู่ในโซนที่ใกล้แนวรับมากๆ แล้วก็ใกล้จุด stop loss ด้วย อาจจะใช้เป็นจุดที่ใกล้ใกล้ใกล้กันก็ได้นะครับ เช่น แนวรับอยู่ที่ แปด บาท แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดจุดหกห้า ได้เลย เพราะถ้าหลุดเนี่ยก็จะลงต่อ แต่ว่าตัว บี อาร์ ไอ เนี่ยนะเขาเป็นลูกของออริใช่ไหม ซึ่งออริจ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็ บี อาร์ ไอ ก็จ่ายปันผลหนักด้วย เออ เพราะฉะนั้นยิ่งสมมตินะ ยิ่งราคาถูกยิ่งดีครับ ยิ่งดีต่อตัวคุณ ใครที่เป็นสายถือยาวเนี่ย อยากจะให้เล็งเอาไว้บ้าง แล้วสมมตินะ สมมติ สมมติถ้าหลุด เจ็ดจุดหกห้า จริงๆ มันจะเป็น โอกาสที่จะได้ของราคาถูกแล้วก็ปันผลดีนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เค ที บี นะครับ เค ที บี ในคลื่นย่อยตรงนี้กลับตัวแล้วแต่ไม่แข็งแรงนะ อ่านอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ตัวคลื่นย่อยกลับมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โซนนี้ใช้ stop loss ที่ สิบแปดจุดห้า ทำไมไม่ใช้ที่ สิบแปดจุดเจ็ด เพราะว่ามันหวีมาก แล้วก็นานมาก ใครที่เป็นสายแบบแช่ แช่เลยนะ ถ้ามันยังไม่หลุด สิบแปดจุดห้า ยังถือได้ แต่ถ้าหลุด สิบแปดจุดห้า โอ้โห มันก็แช่ไม่ไหวแล้วนะ มันก็ โอ้โห <laughs> เวลาลงเนี่ยมันจะลงลึกแล้วก็ลงยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะ ถึงเวลาถอยต้องถอยนะฮะ ตรงนี้ยังมีโอกาสลุ้นไปที่ไฮก็คือ ยี่สิบจุดห้า ได้นะครับ อ่ะ โซนแรกของรายการจบลงไปแล้ว ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลย แล้วก็สำหรับช่วงนี้ใครที่เบื่อหุ้น อยากจะมาเทรดทองนะครับ จันออฟแล้วก็เนิร์ด ได้รวบรวมเกี่ยวกับเนื้อหาเทรดทองแบบครบถ้วนสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ เริ่มต้นเปิดพอร์ตยังไงเรียงยังไงคือเรียงเนื้อหาเอาไว้ให้หมดแล้ว ในอีบุ๊กเล่มนี้สำหรับคนที่ซื้อไปคือสิทธิพิเศษเยอะมาก เยอะเวอร์ อย่างแรกคือจะมีคลิปสอน อยู่ในกลุ่มปิดให้ด้วย อย่างที่สองจะมีกลุ่มไลน์พิเศษสำหรับคนที่เปิดพอร์ตจับ ลิงก์ที่อยู่ในกลุ่มอีกทีหนึ่ง เออ มันแบบมีความซับซ้อนมีอะไร คือผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ซื้อก่อนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถือว่าโคตรคุ้ม แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทรนด์ทองคำ ต้องบอกว่าเป็นทองคำโลกนะ ไม่ใช่ทองบ้านเรานะครับ เวลาที่เราเทรดเราจะอ้างอิงจากทองคำโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามแล้วก็ผมเรียงคำถามใหม่นะฮะ อ่ะ ขอแนวโน้ม เอส เอ็น เอ็น พี รู้สึกว่าในคลิปก็พูดไว้อยู่นะครับ ที่ผมพูดว่ามันจบแล้วครับ เพราะว่ามันพักตัวนานเกินไป เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย โซนเนี้ย มันจบแล้ว แต่ถ้า เรายังหวังอยู่ก็ให้ใช้ stop loss ที่ ยี่สิบ บาทเอาไว้เลยครับ อาจารย์ลุ้น เอ็ม เค ลงซื้อกิจการหุ้นเก็บให้น้องเวลาเลยค่ะ เวลาซื้อ เอ็ม เค เนี่ยให้ระวัง ระวังซื้อผิด มันคือหุ้น M นี่หุ้น M นะครับ แต่ถ้า เอ็ม เค มันคือมั่นคงเคหการ อยากจะได้ซุกี้ อ้าว โอ้ย ตัวละสองบาท อ่า มันไม่ใช่นะฮะ ที่ตัวย่อ เอ็ม เค เนี่ยคือ คืออสังหา เอ๊ะ ซื้อมาทำไมไม่ใช่ซุกี้วะ เออนะ มันซื้อผิด เพราะว่าตัวย่อมันสับสน มั่นคงเคหะการ มันมาก่อน มันเข้าตลาดมาก่อน และ เอ็ม เค ตัว M อ่ะ เอ็ม เค Restaurant มันพูดยากเนาะ เออ ประมาณว่าหุ้น M มันมาทีหลัง มันก็เลยต้องใช้ชื่อย่อว่า M ธรรมดานะครับ แต่มีคนเข้าใจผิดเยอะนะตรงนี้ เนอครับ ทุน สี่จุดหก วาง stop loss ที่ สี่จุดสี่ เกือบหลุด แล้วจุดทำกำไรไว้ที่ ห้า บาทถูกต้องไหม มาดูครับ เนอ วางกำไรไว้ที่ห้าบาท ยากมาก อ่ะยากมาก แต่เป็นไปได้นะ ผมใช้คำว่าเป็นไปได้ วาง stop loss ที่ สี่จุดสี่ ใช่ ใช่เลยครับ แล้วก็ตำแหน่งซื้อดีมากๆเลย เพียงแต่กังวลอยู่นิดนึงว่ามันอาจจะไม่ถึงห้าบาท ก็ ค่อยๆขายทำกำไรแล้วกันเนาะ โอเคไหมแบบขึ้นมาแบบ สี่จุดแปด อะไรเงี้ย ก็ค่อยๆขายทำทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ผมกลัวว่ามันจะไม่ถึงนะ รบกวนอาจารย์พืชดู อาร์ เอส ให้หน่อยค่ะ รอบนี้ จะไปหรือยัง <laughs> เดี๋ยว จะไปหรือยังนี่ไปทางไหน ทุน สิบสามจุดห้า อาร์ เอส เพิ่งจ่ายปันผลไปป่ะ สิบสามจุดห้า อุ้ยซื้อได้ยังไงวะ เฮ้ยทุนดีมากเลยนะ เออ ถ้าไปก็ สิบห้า บาทก็พอแล้ว ไม่ต้องไปหวังไกล เอาแค่นั้นแหละนะครับ ขอแนวโน้ม โอ เอส พี ครับ จะสะสมระยะยาวครับ ห้า ปี ว้าว โอ เอส พี อยู่ในโซนแนวรับป่ะ หลุดป่ะ หลุดลุ่ย โอเค จริงๆ โอ เอส พี นี่ก็เพิ่งอัปเดตไป คือโซนเนี้ยมันอยู่ในโซนที่ราคาถือว่าต่ำมากๆแล้วนะ เอาจริง แต่อันดับแรก ต้องต้องถามก่อน คุณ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 อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเลยนะฮะ คุณคนเนี้ย นะครับ ชอบกิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ป่ะ เออ ชอบกิน ซีวิตไหม ต้องไปลองดูแล้วก็ต้องไปลองเดิน ดูตามเซเว่นนะครับ มี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กี่แถว มีผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะไหม อะไรเงี้ยนะ แต่ว่า ผมว่าราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคแล้ว และสมมุตินะ สมมุติ เผอิญว่าไปได้ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท โอ้โห โอ้โห ต้องสุดยอดเลยนะครับ ก็ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะ ห้าปีเนี่ย อันนี้ขอบคุณมากครับ เอ็ม เค ตอนนี้ยังไม่อยู่ในกระแส ทั้งตีน้อยหมาล่าตัว อันนี้ใช่ไหม สุกี้จินดาใช่ไหม อีกส่วนหนึ่งคือราคาสูงขึ้นจากที่เคยเป็น มื้อธรรมดา เดี๋ยวนี้ต้องเป็นมื้อพิเศษจริงๆถึงจะกิน เอ็ม เค ยิ่ง เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ผมว่ายิ่งคนทานน้อยลง ขณะที่คู่แข่งราคาจับต้องและจ่ายง่ายกว่า เฮ้ย เอาจริงๆเหรอ อ่ะผม ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นี้นะ แต่ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าตัว เอ็ม เค Suki เนี่ย มันไม่อยู่ในกระแสอยู่แล้ว เข้าใจไหม เออ เหมือนผัดกะเพราอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในกระแสอยู่แล้ว แต่คนกินเป็นเรื่องปกติ นะครับ ถ้าบอกว่าราคาสูงขึ้นจากที่เคยเป็นมื้อธรรมดาเนี่ย ผมว่าราคามันไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ เอาจริงๆ เออ มันไม่จำเป็นต้องเป็นมื้อพิเศษขนาดนั้น แล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจดีคนจะทานน้อยลงเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ เพราะว่าเอาอย่างผมอยู่บ้านนอกเนี่ยอยู่บ้านนอกเลยเนี่ย คือร้านแม่ง แน่นแล้วก็เต็มนะฮะ อันนี้อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็คือน้องเวลาเนี่ยกินบ่อยมาก ตั้งแต่มีน้อง ตั้งแต่น้องคลอดออกมาเนี่ยคือ เอ็ม เค คือมื้อที่กินบ่อยที่สุด บอกงี้เลยแล้วเราก็ ดูตัวกิจการมาโดยตลอดแต่ผมติดอยู่อย่างเดียวคือ เอ็ม เค นะกำไรมันน้อยแค่นั้นเองนะครับขณะที่คู่แข่งราคาจับต้องเนี่ยผมว่าไม่ใช่ อย่างหมาล่า ซุกี้จินดาเนี่ย <laughs> อย่าคิดว่ามันถูกนะบางคนกินหมดคนหนึ่งเนี่ยเป็นพันนะเพราะว่ามัน มันไม่ใช่บุฟเฟ่เออบางคนก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นบุฟเฟ่นึกออกไหม แล้วส่วนตีน้อยก็ไม่ได้ถูกนะหัวหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบสามร้อยใช่ป่ะ อ่ะไปกินสี่คนก็พันกว่านะไม่ได้ถูกนะเพราะฉะนั้นถามว่า เนี่ยคู่แข่งจับต้องอะไรผมว่าไม่ไม่เกี่ยวแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเป็นกระแสแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เขาพูดออกมาว่า ผมว่าจะพลิกมาเติบโตต้องรอให้มีกระแสบางอย่างก่อนอันนี้ก็ อ่ะผมเห็นสวนแล้วกันนะครับ คือมันไม่เป็นกระแสอยู่แล้วมันมันไม่ต้องการกระแสครับและที่สำคัญคือมันไม่ต้องการการเติบโตด้วยเพราะอะไรเพราะมันโตอยู่แล้ว นึกออกไหมฮะ มันต้องการแค่กระแสเงินสดสำหรับใครซื้อ เอ็ม เค หรือหุ้น M เนี่ยเออ เอ็ม เค Restaurant เนี่ย คือคนที่อยากได้กระแสเงินสดเพราะฉะนั้นผมถึงบอกในคลิปว่าราคามันต้องต่ำจริงๆ เพื่อเป็นการเพิ่ม dividend ให้สูงขึ้นนึกออกไหมฮะ แต่ก็ขอบคุณที่แชร์มาจะได้ เห็นความเห็นของหลายๆฝ่ายผมอาจจะไม่ได้ถูกต้องก็ได้ก็เพื่อนๆก็ฟังแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ต่อแล้วกันนะครับ ขอแนว เอ พี จี เอ พี จี จบแล้วนะครับ จบจบมาตั้งนานแล้ววะเนี่ยจบแล้วแนวรับของ เอ พี จี ผมว่าบาทหนึ่ง อ่ะบาทหนึ่งหรือต่ำบาทนี้ก็จะน่าสนใจส่วนนี้ปล่อยผ่านนะครับ ส่วนนี้ถ้ารับคือรับมีดอย่างเดียว ถ้าจะรับจริงๆก็ให้มาอยู่ใกล้ๆกับโซนแนวรับมากๆนะครับเช่น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หรือต่ำกว่า ไม่มีเสียงเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดลำโพงก่อนเห็นไหมเนี่ยคนเขาเม้นกันมาเนี่ยคนดูกันทั้งเท่าไหร่เนี่ย หกพัน กว่านะ <laughs> เราไม่มีเสียงอยู่คนเดียวได้ยังไงเออเป็นไปไม่ได้ขอแนวโน้ม เอ ซี อี ทุน หนึ่งจุดหกสี่ ขอบคุณครับ เอ ซี อี แนวโน้มเนี่ยจริงๆก่อนจะเทรดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเปิดดูนิดนึงจะเห็น โอเคไหมแนวโน้มเป็นขาลงขาลงมาทั้งหมดสามปีแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งว่าเป็นขาลง ปัจจุบันสัญญาณกลับตัวยังไม่มียังไม่เกิดอีแท่งนี้เกิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อาจจะเป็นการคีย์ผิดก็ได้อันนี้ไม่นับทางนี้ไม่นับ อ่า หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่แนวรับนะครับ เพราะว่ามันคือ for ป่ะขอขออนุญาต ไม่ for เออแต่เกือบ for น่าจะคีย์กันผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งฮะ แล้วก็ยังคงเป็นขาลงอยู่ไม่มีสัญญาณแม้แต่น้อยว่าจะมีการกลับตัวเพราะฉะนั้นไม่น่าเล่นนะครับเขาทุน หนึ่งจุดหก เอ้ยไม่ไกล นะทุนทุนไม่ไกล ถ้าจะถอนตัวก็รีบถอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมนะ Money Hero เรามีสมาชิก YouTube ด้วย และเรามีคอนเทนต์ใน YouTube ที่เป็นสมาชิกพิเศษเนี่ยให้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ โดยที่วันจันทร์ถึงวันเสาร์จะเป็นคอนเทนต์จากผมนะครับ ก็จะเป็นหลักๆ คือจะเป็นรายการสอนหุ้นเลยนะครับ สอนดูจุดซื้อจุดขาย สอนเป็นเคสที่เกิดในปัจจุบันทันด่วน หรือสอนเอาเป็น story เคสที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเอาเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์จะมีอัปเดตการบ้านหุ้น ซึ่งตรงนี้คือเป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับ ใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มที่อยู่ใต้คลิป แต่ถ้าเกิดหาปุ่มนี้ไม่เจอ ก็ทักทายเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ